สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนทำ map เบื้องต้นนะครับ หรือว่าการทำ Level เบื้องต้นสำหรับ Unreal Engine นะครับ ใน part แรกเนี่ยก็จะยังไม่มีอะไรมาก แต่ใช้เครื่องมือที่ Unreal Engine มีให้อยู่นะครับ ใน part ที่ สอง part ที่ สาม ก็อาจจะมีการนำ Blender หรือโปรแกรมอื่นนะครับ เข้ามาช่วยเหลือด้วยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราสร้างโปรเจกต์ใหม่เนี่ย ก็จะมีหลากหลายหน้าให้เราเลือกเลยนะครับ ผมก็จะมาเลือกทางด้านของ Maximum นะครับ ปรับให้เป็น Scalable ซึ่งจะเป็น Maximum หรือ Scalable ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับ ซึ่งถ้าหากเลือก Maximum เนี่ย จะทำให้ Engine หรือว่า High End Feature เนี่ยครับ สามารถใช้งานได้ หรือทำให้ภาพในเกมของเราเนี่ยสวยยิ่งขึ้นนะครับ หรือ ซึ่งผมจะเลือกใช้ Scalable นะครับ ซึ่งสามารถใช้ได้กับหลากหลายฮาร์ดแวร์ แล้วก็ Variant นะครับ ผมจะเลือกเป็น Survival Horror นะครับ อ่า แล้วก็ตั้งชื่อตัวเองให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เซตที่เซฟไฟล์อะไรให้เรียบร้อยนะ เมื่อพร้อมเสร็จก็กด Create เลยครับ หลังจากที่เราสร้างเสร็จนะครับ เราก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะครับ สามารถกดลองทดสอบลองเล่นดูได้นะครับนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นสิ่งที่ Unreal Engine มีให้อยู่แล้วนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เราจะมาจัดแมปกันนะครับ ซึ่งที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือ ลบทั้งหมดทิ้งเลยก็ได้นะ อ่า อาจจะลบพวกนี้ทิ้ง เพราะไม่ค่อยจำเป็นมาก แล้วก็จุด spawn ด้วยนะครับ อ่า แล้วก็จุด spawn player เนี่ย แล้วก็จะเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ อ่า ก็จะเลื่อนลงมาสัก ไม่ให้มันขึ้น bad side นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราลบเสร็จจะได้ประมาณนี้นะครับ แมปโล่งๆเลยนะ ก็วิ่งเล่นได้ประมาณนี้แหละ เราสามารถปรับเปลี่ยนเวลาได้นะ ในเรื่องของเวลา นั่นก็คือพระอาทิตย์หรือเปล่าวะ น่าจะพระอาทิตย์แหละ เราสามารถเปลี่ยนเวลาได้นะครับ โดยการกด Control L นะครับ แล้วก็เลื่อนเมาส์นะครับ อยากได้เวลาประมาณไหนก็ปรับได้ตามใจชอบเลยครับ ตอนกลางคืนมันมืดนะ ไม่มีแสงอะไรเลย อาจจะ โอ้ รุ่งเช้าก็อาจจะมอง มองไม่ค่อยเห็นนะ ก็ตามพอสมควรครับ อยากได้ประมาณไหน อันนี้ก็ตอนแบบ อ่า ก็ อุ๊ย ก็สวยใช้ได้นะ ก็จะลองวิ่งเล่นได้ อ่า ที่หน้าจอมืดๆนะครับ เป็นเพราะว่าฟีเจอร์ของ Unreal Engine นะครับ คือ Eye Adaptation หรือว่า Illumination นะครับ ซึ่งจะใช้ในการปรับภาพของเราเนี่ยนะ อย่างเช่นเรามองภาพที่มืดปุ๊บมองไม่เห็นเลย ซึ่งระบบนี้นะครับ บางคนอาจจะไม่ค่อยชอบหรือว่าแบบ ไม่ชินสักเท่าไรไหม อย่างเช่น พอเรามองที่มืดปุ๊บ คือมืดเลยอะ มองอะไรไม่เห็นเลยนะ เราจะมาปิดตรงนี้กันนะครับ อย่างแรก กดตรงนี้นะครับ Quickly add to the project นะครับ แล้วก็เลือกไปยัง Visual Effect นะครับ อ่า แล้วก็เลือก Post Process Volume นะครับ แล้วก็จะเซตให้มันอยู่สัก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ เรื่องของความสูงก็แล้วแต่นะ อ่า ให้อยู่สักประมาณนี้แล้วกัน ให้มันตั้งกันเป็นแนวตั้งไป ให้มันสูงทะลุฟ้าไปเลยนะ เราก็จะกดคลิกนะครับ Visual โอ้ ขออภัยครับ Post Process Volume นะครับ แล้วก็พิมพ์ค้นหาทางด้านของ Infinite Extent นะครับ อ่า แล้วก็กดไปยัง Explore นะครับ เลือก สอง จุดนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น Manual นะครับ ซึ่งมันจะมืดมากใช่ไหม มองอะไรไม่เห็นเลย เราก็ค่อยๆปรับค่าครับ ให้อยู่ในระดับที่เราต้องการนะครับ อ่า อย่างเช่นผมต้องการระดับประมาณสัก สิบห้า แล้วกัน อ่า แล้วก็ลองเทสดูนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่า มันจะไม่มีการแบบ Adaptation แล้วนะครับ เห็นไหม โอเค นี่ดูดีขึ้นนะครับ อ่า โอ้ มองทะลุได้ด้วย <laughs> สำหรับ อี พี ที่ สองจุดศูนย์ นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมอบความรู้ให้ท่านผู้ชมนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากๆครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย